ตอนนี้เราก็จะมาเจาะแต่ละรุ่นเลย เพราะแต่ละรุ่นนี้จะใช้ชื่อเรียกไม่เหมือนกัน แต่มันใช้ตัวถังเดียวกันทั้ง
Okay.
4 รุ่นนี้เลย สวัสดีครับ พี่ตุ๊กครับเวสป้าอมรครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Scoot-talk นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการรีวิวรถเวสป้ารุ่นเล็ก ๆ มาหลายรุ่นแล้วนะฮะ EP นี้นะฮะถึงคิวรุ่นใหญ่ เพราะว่ารุ่นใหญ่นี่โอกาสน้อยมากๆที่ว่าจะมีครบทุกรุ่นแบบวันนี้นะฮะเพราะว่าพอมีรุ่นนี้เข้ามารุ่นเก่าก็ขายออกไปอีก มันก็จะสลับกันอยู่เงี้ยโอกาสที่มันจะพร้อมกันเนี่ยยากวันนี้เป็นโอกาสดี รถที่จอดอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นรุ่น GTS นะครับก็คือจะเป็นตัวถังใหญ่สุดของเวสป้าเขาเลย ต้องบอกกันว่าใครที่เพิ่งเริ่มรู้จักเวสป้าใหม่ๆเนี่ยเวสป้าหลักๆเขานะฮะจะมีทั้งหมด 3 ตัวถังก็คือ 3 ขนาด 3 ไซส์นะครับถ้าเกิดเป็นไซส์เล็กไซส์เริ่มต้นเนี่ยก็อยู่ในรุ่น LX กับรุ่น S ส่วนไซส์กลางเนี่ยก็จะเป็นรุ่น Sprint และก็รุ่น Primavera นะครับส่วน GTS นี่คือรุ่นใหญ่แล้วก็ GTV จะใช้ตัวถังเดียวกัน แต่ระหว่าง GTS กับ GTV เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอยู่บริเวณไฟหน้าที่เห็นชัดๆนะครับตอนนี้เราก็จะมาเจาะแต่ละรุ่นเลยเพราะแต่ละรุ่นนี้จะใช้ชื่อเรียกไม่เหมือนกัน แต่มันใช้ตัวถังเดียวกันทั้ง
Okay.
4 รุ่นนี้เลยนะครับเราเริ่มจากรุ่นเริ่มต้นรุ่นแรกนะฮะ GTS 300 Super Sport นะครับเอาหัวข้อหลักๆกันเลยนะ ตัวนี้ GTS 300 Super Sport คันนี้ GTS 300 Super Tech คันนี้ GTS 300 Super Tech เหมือนกัน แต่เป็นรุ่นพิเศษ เป็นรุ่นทำมาเฉลิมฉลองครบรอบ 75 ปี Vespa จะมีสีทองแค่สีเดียว ส่วนคันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากเพื่อนนิดนึง เพราะว่าโคมไฟหน้าถูกย้ายมาบริเวณบังโคลนหน้าเขาเรียกว่าตะเกียงล่างถ้าเป็นภาษาศัพท์เวสป้านะ แต่มันใช้ตัวถังเดียวกันตั้งแต่คอลงมานี่คือตัวเดียวกับ
Okay.
GTS เป๊ะเลยนะครับเรือนไมล์ก็จะเป็นเรือนไมล์คลาสสิกเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะตัวนี้นะครับจะทำมาทั้งหมดนี่ 4 สีนะฮะมันก็จะมีสีเทา สีเหลือง แล้วก็สีขาวนะฮะสีเทาสีเหลืองสีขาวเนี่ยราคาเขาจะตั้งขายอยู่ที่ 222,900 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสีดำด้านเพิ่มอีก 1,000 บาท เป็น 223,900 บาท ทุกอย่างเหมือนกันเลยต่างแค่สีเท่านั้นเอง 3 สีแรกเนี่ยราคาเดียวกัน ส่วนสีเนี่ยเพิ่มอีก 1,000 บาทเพราะมันเป็นสีด้านนะครับสังเกตรถเวสป้าทุกรุ่นรุ่นไหนก็ตามที่เป็นสีด้านจะเพิ่ม 1,000 บาท ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ถ้าเป็นสีด้านเพิ่ม 1,000 บาทนะครับส่วนรุ่นต่อมาตัวนี้เป็น
Okay.
GTS 300 Super Tech เดี๋ยวเราจะดูความแตกต่างกันระหว่างตัว Super Sport กับ Super Tech ถ้ามันเป็นตัว Super Tech หน้าจอเรือนไมล์นะฮะหน้าจอเรือนไมล์จะเป็นจอ TFT ก็คือตัวถังทุกอย่างเหมือนกันหมดแหละแค่ว่าเรือนไมล์เขาเนี่ยจะเป็น TFT ก็คือจะเป็นจอดิจิตอลสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์เล่นเพลงรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ทั้งหมดหรือเชื่อมต่อกับหมวกกันน็อกที่เป็นบลูทูธก็ได้เหมือนกัน ก็คือมันจะมีเทคโนโลยีที่ยกระดับขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับราคานี่จะอยู่ที่ 241,900 บาท ซึ่งรุ่นนี้จะทำมาแค่ 2 สีนะครับก็คือจะมีสีฟ้าและก็สีดำเงานะครับราคาเท่ากัน 241,900 บาท ต่อไปก็มาถึง GTS Super Tech เหมือนกันแต่เป็นรุ่นเฉลิมฉลองครบรอบ 75 ปีนะครับจะทำมาสีเดียวคือสีทอง แล้วก็จะมาพร้อมกับของแต่งอย่างเช่นพวกกระเป๋าแล้วก็ gift set ทำมาสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับราคาจะอยู่ที่ 259,900 บาทนะครับทุกอย่างเหมือนกันกับพวกนี้แหละแค่ว่าเขาเป็นสีทองแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ 75 ปีนะครับเบาะก็จะเป็นหนังคนละตัวกันนะครับราคาก็จะสูงขึ้นมาจากรุ่นปกติประมาณ 18,000 นะฮะก็ต้องให้เขาหน่อยเพราะเฉพาะกระเป๋ากับของแต่งที่เขาให้มานี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายตัวนี้
Okay.
เป็นรุ่น GTV แต่ตัวนี้เป็นตัวพิเศษเซโจเน่เนี่ยเป็นภาษาอิตาลีมันแปลว่า 6 วัน เพราะว่าตอนที่สมัยประมาณ 1951 ตอนนั้นนะเขาไปแข่งขัน แล้วก็แข่งกัน 6 วันเนี่ย แล้วไอเนี่ยมันได้รางวัลมาได้ถ้วยได้อะไรมาเพียบเลย เขาก็ทำมาเป็นรุ่นคล้ายๆเฉลิมฉลองรำลึกถึงชัยชนะปี 1951 ในครั้งนั้นก็เลยทำเป็นรุ่นตัวเซโจเน่ออกมา ก็เลยมีเลข 6 แปะออกมานะครับ แล้วก็ทำออกมาแค่สีเดียว นั่นคือสีเทาด้านนะครับ แล้วก็เรือนไมล์เนี่ยมันก็จะแตกต่างจากรุ่นที่เป็น GTS ทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ เพราะว่าไมล์ก็จะเป็นไมล์เข็ม แล้วก็เป็นทรงคลาสสิก เพราะว่ารุ่นนี้เขาเน้นเรื่องความคลาสสิกเป็นหลักนะครับ ราคาอยู่ที่ 232,900 บาท สรุปก็คือ GTS เนี่ยมีหลักๆอยู่แค่นี้อาจจะมีสีที่มันแตกต่างกันไป แล้วก็รถ GTS ทุกรุ่นเนี่ยก็ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นประมาณ10,000ก็ออกรถได้แล้วนะ ผ่อนยาวๆได้เลย 60 งวดนะครับ แล้วก็ทุกรุ่นเนี่ยจะมาพร้อมกับ Servicio นั่นก็คือบำรุงดูแลรักษาฟรีให้ 3 ปีเลยนะฮะ ไม่ต้องเสียตังค่า service ค่าใช้จ่ายสักบาทเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มีอยู่แค่อย่างละ 2 คัน บางรุ่นก็มีอยู่ 3 คัน หมดละหายากนะครับ แต่ที่เรานี่มีครบเลย ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่โชว์รูมเลยนะครับ อยู่ที่รัชดาภิเษกซอย 42 เลยซอย 42 มานิดเดียวติดถนนใหญ่ หรือไม่ก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 0865115021 เป็นเบอร์ส่วนตัวของพี่ตุ๊กเองเลย โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ตลอดเวลา หรือไม่ก็ติดต่อช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line แอดมีรถให้ทดลองขับด้วยนะ ต้องบอกกันว่ารถ GTS เนี่ยมันถือว่าเป็นรุ่นเป็นเครื่องยนต์ที่ทรงพละกำลังที่สุดเท่าที่ Vespa เคยทำมานะครับ เป็นเครื่อง 1 สูบ 300 cc เพราะฉะนั้น GTS นี่อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับลูกค้าทุกคนนะครับ เพราะว่า 1 เครื่องมันค่อนข้างแรง 2 ตัวถังค่อนข้างใหญ่ 3 ค่อนข้างจะมีน้ำหนักเยอะ เพราะฉะนั้นใครที่จะใช้รุ่น GTS แนะนำให้ศึกษารายละเอียดก่อน หรือถ้าจะให้ดีเข้ามาที่โชว์รูมมาลองขับลองนั่งถ้าขี่ได้ขับได้เอาอยู่จัดเลย มีรถพร้อมส่งมอบจัดไฟแนนซ์ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ทราบผลแล้วฮะยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับขอบคุณครับ
Okay.